สวัสดีค่ะ เณรียิปซีพยากรณ์ค่ะ พบกันอีกครั้งกับคำทำนายรายสัปดาห์นะคะ คำทำนายชุดนี้จะเป็นคำทำนายในวันที่ 23 กันยายน ถึง 30 กันยายน เป็นของผู้ที่เกิดในวันอังคารค่ะ เริ่มคำทำนายกันเลยดีกว่านะคะ ขออนุญาตจับไพ่แทนค่ะ ขอกุศลแห่งความดีงามนำทางเราได้พบกัน และขอให้คำทำนายนี้เป็นประโยชน์กับชาววันอังคารไม่มากก็น้อยนะคะ The Sun ค่ะ Lover ค่ะ ราชินีอุ้มเหรียญค่ะ สองไม้เท้า และ Wheel of Fortune ค่ะ รู้สึกว่าจะเป็นสัปดาห์แห่งการอวยพรจากพระเป็นเจ้านะคะ ของชาววันอังคาร ในสัปดาห์นี้นะ คุณจะมีความสำเร็จ ใครที่จะติดต่อเรื่องขายที่ดินนะคะ ติดต่อเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อาทิตย์นี้ประสบความสำเร็จแน่นอน สามารถติดต่อเจรจาได้สำเร็จนะคะ ใครที่จะทำอะไรเกี่ยวกับงานออนไลน์ดิจิตอลนะคะ งาน World Wide Web ทุกชนิด สัปดาห์นี้ประสบความสำเร็จนะคะ ใครที่จะติดต่อเรื่องเกี่ยวกับการเงิน หรือจะคิดจะลงทุนหรือทำอะไรในช่วงนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับลักษณะของการหาพื้นที่ขายของ หรือว่าหาทำเล หรือว่าแบบเลือกทำเลตัดสินใจอะไรเรื่องพื้นที่ในสัปดาห์นี้ชาววันอังคารคุณจะได้พื้นที่ได้ทำเลที่ดีนะคะ สัปดาห์นี้ชาววันอังคารเขาบอกว่าตามตำราในความเชื่อบอกว่าคุณเป็นวันที่มีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งชื่อว่าพระพิฆเนศสถิตรักษาในวันนี้ แล้วก็ในช่วงนี้ค่ะสัปดาห์นี้เป็นคเนศจตุรถีก็คือเป็นสัปดาห์แห่งการที่พระองค์เนี่ยจะเสด็จลงมาโลกมนุษย์เพื่อให้พรนะคะ ก็ดังนั้นเนี่ยไพ่ของคุณเนี่ยในคำทำนายของแม่หมอเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะบอกได้ดีไปกว่าให้คุณเนี่ยไปสักการะพระพิฆเนศสิ่งที่อยากให้คุณทำสำหรับชาววันอังคารโดยเฉพาะเลยนะถือดอกไม้สีเหลืองไปถวายเติมน้ำมันตะเกียง หรือว่าถวายไฟบูชาท่าน หรือถ้าเกิดที่บ้านคุณมีอยู่แล้วค่ะ ให้คุณเอาพวงมาลัยที่เป็นดอกไม้สีเหลืองนะ มาบูชามาขอพร แล้วมากราบไหว้นะคะ แล้วคุณอธิษฐานขอรับรองว่าคุณจะแบบโอเคมากๆ โดยเฉพาะในยุคนี้เป็นยุคที่เราทำอะไรเกี่ยวกับ World Wide Web เนอะเกี่ยวกับโลกออนไลน์เกี่ยวกับดิจิตอลสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือขอเรื่องการเจรจา ไม่ว่าคุณจะเจรจาเรื่องใดๆก็แล้วแต่ขอพรจากพระพิฆเนศในช่วงสัปดาห์นี้ให้การขับเคลื่อนในตรงนี้การเจรจาหรือการติดต่อในตรงนี้ประสบความสำเร็จนะคะ ลองไปทำดูแต่ว่าไพ่เนี่ยมันอ่านอย่างอื่นไม่ได้นอกจากอันนี้จริงๆนะคะ หรือว่าโดยเฉพาะใครที่จะขอเรื่องเงินจะบอกว่าจะประสบความสำเร็จมากสำหรับคนที่อายุหลัก 20 ขึ้นไปถึง 40 ไม่เกินนี้นะ คุณสามารถขอเรื่องความรักได้ เอากว้างๆก่อนนะ 20 ถึง 40 คุณสามารถขอเรื่องความรัก ขอให้พบกับคนรักที่ดี หรือขอให้พบกับ กัลยาณมิตรที่ดีอะไรที่ดีแบบนี้ไปขอได้เลย เรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะใครที่เจรจาจะติดต่อเรื่องที่ดินเรื่องอะไรลองขอพรดูนะในสัปดาห์นี้เนี่ยบอกได้เลยว่าคุณปังมากนะชาววันอังคารกรุณาแบบไปทำตามที่บอกเรารับรองว่าคุณจะประสบความสำเร็จนะคะโอเคค่ะก็ ฝากไว้เหมือนเดิมนะคะใครที่ดูผ่านช่อง YouTube ก็รบกวนกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยที่สำคัญนะคะก็คือว่าขอให้ ช่วยกัน กดแชร์ตามที่บอกไปแล้วเนาะแล้วก็ท่านใดที่ดูผ่านเพจ เณรียิปซีพยากรณ์กดถูกใจกดติดตามนะคะเพราะว่าเดี๋ยว Facebook ปิดกั้นการมองเห็นแล้วก็กดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยค่ะแล้วก็แม่หมอจะมีช่องทางการติดต่อมีเบอร์โทรศัพท์มี LINE ให้เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งอันเนี้ยจะเป็นช่องทางการติดต่อของเณรียิปซีพยากรณ์โดยตรงใครที่ต้องการรับคำทำนายก็สามารถติดต่อมาได้แล้วพบกันใหม่ค่ะขอองค์พระพิฆเนศอวยพรชาววันอังคารนะคะสวัสดีค่ะ